สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนคะวันนี้คุณครูมีแบบทดสอบวิทยาศาสตร์ป .สี่ เรื่องระบบสุริยะมาให้นักเรียนลองทดสอบกันดูนะคะ คุณครูจะอ่านคำถามให้นักเรียนฟังสองรอบ แล้วจะให้เวลาตอบเป็นเวลาสามวินาที เสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปในสมุดตัวเองนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ระบบสุริยะมีศูนย์กลางเป็นอะไร ระบบสุริยะมีศูนย์กลางเป็นอะไร
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อที่สอง ระบบสุริยะประกอบด้วยอะไรบ้าง ระบบสุริยะประกอบด้วยอะไรบ้าง
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อที่สาม โลกเป็นดาวเคราะห์ประเภทใด โลกเป็นดาวเคราะห์ประเภทใด
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อสี่ โลกหมุนรอบตัวเองในทิศทางใด โลกหมุนรอบตัวเองในทิศทางใด
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อที่ห้า ห้วงอวกาศที่บรรจุไว้ด้วยดวงดาวน้อยใหญ่ต่างๆ จำนวนมหาศาลหมายถึงอะไร ห้วงอวกาศที่บรรจุไว้ด้วยดวงดาวน้อยใหญ่ต่างๆ จำนวนมหาศาลหมายถึงอะไร
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อหก อาณาจักรหรือระบบของดาวฤกษ์จำนวนนับแสนนับล้านดวงอยู่รวมกันด้วยแรงโน้มถ่วงเรียกว่าอะไร อาณาจักรหรือระบบของดาวฤกษ์จำนวนนับแสนนับล้านดวงอยู่รวมกันด้วยแรงโน้มถ่วงเรียกว่าอะไร
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อเจ็ด ดาวทั้งหมดที่เรามองเห็นในท้องฟ้าอยู่ในกาแล็กซีที่มีชื่อว่าอะไร ดาวทั้งหมดที่เรามองเห็นในท้องฟ้าอยู่ในกาแล็กซีที่มีชื่อว่าอะไร
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
กาแล็กซีทางช้างเผือก ระบบสุริยะและโลกอะไรใหญ่ที่สุด กาแล็กซีทางช้างเผือก ระบบสุริยะและโลกอะไรใหญ่ที่สุด
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ดาวบริวารของดาวเคราะห์คืออะไร ดาวบริวารของดาวเคราะห์คืออะไร
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อที่สิบ ดาวตกเรียกอีกอย่างว่าอะไร ดาวตกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อที่สิบเอ็ด ดาวตกหรือผีพุ่งใต้เกิดขึ้นบริเวณใดของโลก ดาวตกหรือผีพุ่งใต้เกิดขึ้นบริเวณใดของโลก
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อที่สิบสอง ดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นอย่างไร ดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นอย่างไร
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อที่สิบสาม ดวงอาทิตย์มีอายุประมาณกี่ปี ดวงอาทิตย์มีอายุประมาณกี่ปี
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อที่สิบสี่ ดวงอาทิตย์มีความสำคัญอย่างไรต่อโลกของเรา ดวงอาทิตย์มีความสำคัญอย่างไรต่อโลกของเรา
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อที่สิบห้า โลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์กี่กิโลเมตร โลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์กี่กิโลเมตร
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อที่สิบหก ดวงอาทิตย์จัดเป็นดาวฤกษ์สีอะไร ดวงอาทิตย์จัดเป็นดาวฤกษ์สีอะไร
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อที่สิบเจ็ด ดวงอาทิตย์จัดเป็นดาวประเภทใด ดวงอาทิตย์จัดเป็นดาวประเภทใด
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อที่สิบแปด พลังงานจำนวนมหาศาลในดวงอาทิตย์ได้มาจากการเปลี่ยนแก๊สชนิดใดบ้าง พลังงานจำนวนมหาศาลในดวงอาทิตย์ได้มาจากการเปลี่ยนแก๊สชนิดใดบ้าง
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อที่สิบเก้า พื้นผิวของดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิเท่าไหร่ พื้นผิวของดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิเท่าไหร่
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
ข้อที่ยี่สิบ บริเวณตรงกลางของดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิสูงเท่าไหร่ บริเวณตรงกลางของดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิสูงเท่าไหร่
เขียนคำตอบลงไปได้เลยค่ะ
แบบทดสอบมีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อได้จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ